ครับไฟดีแบตเตอรี่ ช่างหยงครับ มาดูแบตเตอรี่ลูกนี้ มันระเบิดนะครับ ดูเลย เป็นรูเลยนะครับ ไม่ทราบสาเหตุนะครับยังไม่ทราบสาเหตุ ลูกค้าบอกไปใช้งานปกตินะครับ ซื้อไปช็อตงัว ช็อตวัวนี่เอาไปปล่อยไฟ คีบหม้อแปลงแล้วก็ปล่อยไฟ ล้อมล้อมคอกวัว ปล่อยไฟไปตามเส้นลวด มันระเบิดบอกว่าชาร์จอยู่ดีๆมันระเบิดนะครับ ซื้อจากทางร้านไปไม่รู้ระเบิดสติ๊กเกอร์ทางร้าน ไม่เห็นมีนะครับเห็นว่าซื้อจากร้านไป อาจจะกระเด็นหนี ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขรับประกันนะครับ ดูสภาพแล้ว แผ่นข้างในก็ยังสวยนะครับ แบตใหม่ๆนะ ดูสภาพแล้วแบตไม่เก่าเพิ่งซื้อไป ระเบิดหนึ่ง สอง สาม สามช่อง ระเบิดสามช่อง อีกสามช่องไม่ระเบิด ยังมีน้ำปกตินะครับ ช่องที่ไม่ระเบิดระเบิดสามช่อง ช็อตงัวแล้วก็ถอดไปชาร์จนะครับอันนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะ คีบ ชาร์จผิดขั้วประมาณนี้ครับรุ่นเก่าๆเครื่องชาร์จรุ่นเก่าแล้วไปคีบ คีบขั้วผิดนะครับเครื่องชาร์จที่ไม่มีระบบป้องกันนะครับ แต่พวกรุ่นใหม่ๆที่ผมใช้อยู่พวกนี้มันจะมีระบบป้องกันของมัน คีบผิดมันจะร้องเลยอีกอีกนะ ถ้ารุ่นเก่าๆมันจะไม่มีระบบป้องกัน คีบผิดแล้วเร่งไฟมา ระเบิดระหว่างชาร์จ แบตใหม่ๆระดับระดับน้ำไม่น่าจะต่ำนะครับน่าจะไม่เกี่ยวกับน้ำนี่ ยังเปิดติดอยู่เลยนะครับ วงจรไม่ได้ขาดนะครับ ระเบิดเฉยๆระเบิดแค่เปลือกออกมา ข้างในยังได้นะ นี่ครับถ้าคนใจรักนี่ซ่อมได้นะครับในแบตลูกเนี้ย ซ่อมแค่เปลือกแล้วก็เติมน้ำเข้าไปชาร์จไฟใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ ไม่ได้ส่งเคมนะครับมัน โรงงานเขาไม่น่าจะให้เคมนะ ผมก็เลยเอาแบตที่ร้านให้ลูกค้าไป ขี้เกียจลำไร บอกซื้อที่ร้านไหนว่ารับประกันหนึ่งปี รับประกันอยู่แต่ รับประกันเขาใส่รถนะครับอันนี้ไปใช้ ใช้งานผิดประเภท ไปช็อตงัว ใช้เครื่องชาร์จไม่รู้เครื่องอันไหนแบบไหนนะครับผมก็เอามือสองที่ร้านสภาพดีๆเลยให้แกไปแกก็โอเคอยู่ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่า เวลาชาร์จ ให้ดูขั้วดีๆนะครับ ปรับถูกไหมนะครับไล่ไปดูคลิปเก่าๆผมลองดูผมจะสอนวิธีการชาร์จอยู่ หลายรุ่นอยู่ใช้เครื่องชาร์จแต่ละรุ่นชาร์จแบบไหน เครื่องชาร์จแบบเก่า แบบนู้น ตู้ส้มๆนึงก็ ถ้าจะชาร์จลูกเดียวก็ต้องปรับไปที่สิบสองโวลต์นะครับ บางทีอาจจะปรับไปอยู่ที่ยี่สิบสี่ชาร์จสองลูกแล้วไปคีบเลย อาจจะถูกขั้วแต่ว่า โวลต์มันอาจจะเข้าเกินนะแอมป์เกินโวลต์เกินก็อาจจะ มีโอกาสระเบิดได้เหมือนกัน เพราะว่าทนแรงอัดไม่ไหวทนแรงประจุเกิน ก็คงจะมีหลายสาเหตุอยู่น่าหลักๆก็คือน่าจะคีบขั้วผิด งั้นก็อาจไฟเกิน นะครับ เพราะว่าดูสภาพแบตมันใหม่อยู่แบตเพิ่งซื้อไปยังไม่นานนะครับ โอเคครับใครพอทราบสาเหตุจริงๆก็คือเม้นเม้นบอกหน่อยเม้นบอกได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ก็คือว่า ตามสภาพแล้วมัน มันใหม่มากเลยเสียดายเลยครับแบตตรงนี้ ถ้าอยู่ในรถยนต์นี่ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ เนี่ยแต่ถ้าเอากดเติมช่องพวกนี้มีไฟเลยนะเนี่ย แล้วก็ปิดด้านบนนี่ใช้ได้เลยแต่ผมไม่เอาละผม เกลียดน้ำไรขายซากไปเลย ส่งกลับโรงงานไป เอ่อพูดถึงแบตก็ไม่อยากตายนะ อยากอยู่นานๆอยู่ เพราะมันเปิดติดเครื่องวัดติดอยู่ มีไฟเชีย เปิดพัดลมได้นะเดี๋ยวจะลองเปิดพัดลมให้ดู นี่พัดลม เราจะไม่เชื่อว่ามีไฟ เดี๋ยว นั่นนะ พัดลมหมุนเร็วเลย <laughs> เนี่ย แบบไม่อยากตายโอ้น่าสงสารมากเลยคนใช้ใช้ระวังหน่อยนะครับอาจารย์ เห็นว่าผมใจดีเนี่ยโอ้ยนี่เคมให้ไป เอาไปให้ใช้ บากหน้ามาถึงร้านเนาะพี่ว่าไงก็หามือสองสภาพดีๆให้แกไป พอไม่ได้ไปพูดให้ร้านเสียหายนะครับแต่ผมก็ไม่ได้อะไรหรอก ไม่ได้ส่งไปโรงงานโรงงานอะไรหรอกเพราะมัน ไม่ได้อยู่ใน เงื่อนไขที่โรงงานเขาจะรับประกันนะครับ ข้อหนึ่งก็คือไม่ได้ไปใช้ในรถนะครับ ใช้งานผิดประเภท เอาไปทำฟ้าผ่าเอาไปเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รับประกันให้นะเขารับประกันให้แค่เอาใส่รถ เอาใส่รถที่อยู่ในสภาพที่มันปกตินะครับ โอเค ไฟดีแบตเตอรี่บายช่างหยง ขอบคุณที่รับชมครับผม ช่องทาง YouTube TikTok นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว มีอะไรดีๆก็จะมาเล่าบอกกันแบบนี้แหละ เนี่ย มีไฟนะครับ คีบไปพัดลมหมุนเร็วเลย <laughs> เสียดายเด้เปลือกแตกระเบิด ถ้าคนเขามีเวลาเขาทำ ขายเป็นมือสองได้ ซ่อมเปลือก หาฝานี่มาใส่ โอเคขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ